เล่นแข็งเหมือนขอนไม้เสียใจยังหน้าเดียว เปิดเหล่าพระนางที่แฟนคลับยกฉายา ดาราโรบอท เล่นดีแต่หน้าไม่เต็มสิบหลังละครออนแอร์ละครจะดูสนุกต้องอาศัยบทละครและเนื้อเรื่องที่น่าติดตาม สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือนักแสดงนำที่จะถ่ายทอดเรื่องราวให้น่าสนุกน่าติดตามใช่ไหมล่ะ ติดตามดูละครหลายๆเรื่อง แต่มันก็มีบางเรื่องเหมือนกันที่มีเนื้อเรื่องสนุก แต่ acting ของนักแสดงก็ทำให้คนดูสะดุดกึกกึกกักกักจนต้องมองบนทั้งสายตาท่าทางการพูดที่สื่อออกมาแบบเรียกง่ายๆว่าแข็งทำเอาคนดูขัดใจขัดอารมณ์ไปหมด เลยรวบรวมนักแสดงที่มีความเล่นแข็งในการแสดงจนถูกวิจารณ์มานับไม่ถ้วน แต่ก็ยัง strong มีผลงานให้ได้ติดตามความแข็งอย่างต่อเนื่อง จะมีใครแข็งแกร่งดังหินผาบ้างไปดูหนึ่ง บอม ธนิน มนูญศิลป์ยังคงรักษามาตรฐานการแสดงได้อย่างไม่มีตกหล่น สมฉายาหินแกรนิต แม้จะเป็นพระเอกเรื่องที่สี่แล้ว แต่หนุ่มบอมยังคงโดนจับตาจากคนดูถึงพัฒนาการแสดงอยู่ตลอด ที่ในเรื่องล่าสุดพิรุณพร่ำรักก็ยังไม่วายโดนวิจารณ์ถึงความแข็งตาลอย acting แปลกๆ ไม่เปลี่ยนแปลง acting แข็งของฮีกับทีวีบ้านเจจีอันไหนแข็งกว่ากันคงไม่ต้องบอก เห็นโดนวิจารณ์เล่นแข็งๆแบบนี้หนุ่มบอมยังมีละครรอจ่อคิวอีกถึงสามเรื่อง แม่เจ้าเอาเป็นว่าในเรื่องต่อๆไปจะสลัดหินแกรนิตออกจากหัวได้หรือเปล่า รอดูกันนะจ๊ะ สอง ริชชี่ อรเณศ ดีคาบาเลส หินแกรนิตสาวจากเรื่องสวยร้ายสายลับที่แสดงคู่กับพระเอกบอมธนินทำเอาคนดูยังติดภาพ acting การแสดงสุดแสนธรรมชาติของน้องริชชี่อยู่ หลังจากละครเรื่องแรกริชชี่โดนวิจารณ์หนักหน่วงพอดู ยังมีการเข้าคอร์สเรียน acting พัฒนาความสามารถด้านการแสดงอยู่ตลอด เพื่อรอมาปล่อยของให้แฟนๆได้เห็นถึงพัฒนาการของเธอในละครกุหลาบตัดเพชรเรื่องต่อไปของเธอด้วยละกันมันไม่แน่ว่าอาจจะโยนฉายาหินแกรนิตออกจากตัวก่อนคู่จิ้นฉายาเดียวกันก็เป็นได้นะ สาม ไอซ์อามีนา นางเอกหน้าคมร่างนางแบบอย่างไอซ์อามีนา เป็นอีกคนที่จัดอยู่ในหมวดนี้ ก่อนหน้านี้เธอเคยถูกวิจารณ์จากละครพลับพลึงสีชมพูมาไม่น้อย ในเรื่องการแสดงที่ดูนิ่งๆเฉยๆ ไม่ค่อยมีเสน่ห์ทางการแสดง และยิ่งได้แสดงกับพระเอกแอนดริวที่เล่นตาม feeling ไม่เหมือนบทละครทำเอาไอซ์ดูแข็งๆไปเลย บวกกับรูปร่างท่าทางที่ผอมสูงทำอะไรเลยดูเก้งก้างแปลกๆ ในเรื่องล่าสุดได้ประกบคู่บอมธนิน สาวไอซ์ยังคงดูเฉยๆกับ acting การแสดงเช่นเคย หากเพิ่มเติมด้านเสน่ห์การแสดงเข้าไป เจวีว่าเส้นทางนางเอกต้องไปได้ไกลแน่ๆ แต่ยังไงก็แล้วแต่ สาวไอซ์ยังมีละครที่ได้ประกบคู่หนุ่มบอมอีกหนึ่งเรื่องอย่างดั่งพรหมลิขิตรักจะปังหรือจะแป๊กรอดูกันนะ สี่ โดมปกรณ์ลำ พระเอกหล่อขั้นเทพ เล่นมากี่เรื่องกี่เรื่อง ความหล่อของพี่ท่านก็นำการแสดงจริงๆ แม้ในเรื่องหลังๆการแสดงของพี่โดมก็พัฒนาขึ้นมาแล้วนะ อย่างในเรื่องที่เล่นกับนางเอกเจนนี่ เสน่หาสัญญาแค้น เราจะได้เห็นพัฒนาการทางการแสดงของหนุ่มโดมเพิ่มมากขึ้น แต่โดยรวมก็ยังดูแข็งตามสเต็ป สิ่งที่ไม่เปลี่ยนคือไม่ว่าจะทำสีหน้าโกรธ อ่อนโยน หรือหน้านิ่ง เจซีก็เห็นความหล่อทะลุจอออกมาทุกที ยังไงหนุ่มโดมก็ยังมีผลงานจ่อคิวอีกถึงสองเรื่อง บ่วงรักซาตาน พรุ่งนี้ฉันจะรักคุณ รอดูความหล่อเทพพร้อมสเต็ปการแสดงของหนุ่มโดมกันนะจ๊ะ ห้า เด่นคุณงามเนตร พระเอกคนสุดท้ายอาจไม่ถึงขั้นเรียกว่าเล่นแข็ง อาจเรียกว่ายังขาดเสน่ห์ทางการแสดงอยู่หนักมาก พระเอกเด่นคุณที่ได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกแล้วแต่ยังไม่สร้างภาพจดจำให้คนดูเท่าไหร่ เรียกได้ว่าขาดเสน่ห์ความดึงดูดสายตา ละครฟอร์มยักษ์เรื่องต่อไปอย่างดาวหลงฟ้าภูผาสีเงิน จะออกมาปังเหมือนเวอร์ชันก่อนหรือไม่ ต้องเอาใจช่วยกันนะจ๊ะ เห็นไหมว่ามีนักแสดงที่แม้จากการแสดงแข็ง แต่ก็ยังแข็งแกร่งและสตรอง มีผลงานให้พัฒนาฝีมือกันอีกอย่างต่อเนื่อง จะพัฒนาขึ้นหรือลง หรือย่ำอยู่กับที่ต้องรอดู หก สนยุคมาถึงหนุ่มคนนี้หลายคนที่เพิ่งรู้จักอาจจะตั้งคำถามว่า เอ้า เล่นไม่ดียังไง ก็เล่นดีนี่ แต่จริงๆแล้วเรื่องแรกอย่างแก้วล้อมเพชรที่สนเล่นถูกวิจารณ์อย่างหนักถึงขั้นมีคนตั้งกระทู้ถามว่าเล่นแข็งแบบนี้เอามาเป็นพระเอกได้ยังไง แถมยังโดนตั้งฉายาพระเอกโรบอทอีก แทนที่สนจะท้อกลับเอาคำติตรงนั้นมาเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาตัวเอง สอบผ่านจากเรื่องลิขิตฟ้าชะตาดิน และดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ จนทำให้ปัจจุบันพระเอกคนนี้ขึ้นแท่นมืออาชีพอีกคนหนึ่งของวงการ